รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมโดโดยุทธพิชัยชาเลขานะครับ ในรายการเชิญตะวันกับท่านภาสกรครับ รายการดีๆ มีสาระนะครับ ในยามเช้าแบบนี้ที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้พบกับความสุขและหนทางในการแก้ไขปัญหากับแขกรับเชิญของเรานะครับ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับ เราไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่านะครับ คุณรุ้งราวัลย์ลำธารทองครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกว่าพี่ปุ๋ยนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเดี๋ยวเราขอกราบนมัสการพระอาจารย์กันก่อนนะครับ
ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรทั้งคู่
พระอาจารย์ครับพี่ปุ๋ยครับก็เป็น เหมือนกับเป็นคนนำพานะครับหาเด็กมาเข้าวงการส่งเด็กไปในการเวทีประกวดต่างๆ จนน้องๆก็ได้รับความสำเร็จ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงกัน แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นผู้จัดการให้กับ
คุณดาวมยุรีค่ะ
คุณดาวมยุรีครับแต่ว่าเธอก็เมื่อส่งเด็กแล้ว เธอบอกว่า เธอเปรียบเสมือนเรือจ้างนะครับที่ทำ
ติดทองหลังพระ
ปิดทองหลังพระนะครับที่ทำให้น้องๆแต่ว่าสิ่งที่ได้รับการตอบแทนมันทำให้พี่ได้มีความรู้สึกเสียใจ
ค่ะ ค่ะ
พี่ทำอย่างนี้มานานยังครับ
ถ้าเข้ามาจริงๆเป็นล่ำเป็นสัก8 ปีค่ะ
8 ปี
ค่ะ
8 ปีนี้ปั้นเด็กมากี่คนนะครับ
8 ปีก็คือเหมือนกับโอเค เหมือนกับน้องๆมาอยู่ตรงพี่แล้วน้องๆก็ได้ไปต่อยอด
ครับ ครับ
แล้วแต่ในสาขา ต่างๆค่ะ
อืม และอะไรที่พี่เรียกว่าเขาไม่แบบว่าเหมือนปิดทองหลังพระแล้วเขาไม่มันทำให้พี่เสียใจเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็คือว่าอย่างน้องๆเนี่ยสมมติอ่ะไปได้ค่าย
ครับ
ค่ะ แต่เหมือนกับว่าพอน้องไม่ถึงตรงนั้นแต่น้องไม่พูดถึงเราเลยแต่เราอ่ะก็คือโอเคจิตเราตรงนั้นก็ไม่อะไร
อือฮึ
เพียงแต่ว่าเฮ้ยเราเป็นคนขุดคุณมานะจากตรงเนี้ย
อืมอื
แต่คุณไม่พูดถึงเราเลย
ม
ซึ่งณถึงจุดตรงนั้นแล้วคืออย่างตัวพี่เนี่ยพี่ก็ไม่ได้ที่จะไปตามแบบ
อ๋อคือจริงๆเราไม่ได้มีหวังผลประโยชน์แต่ขอให้ระลึกถึงเราสักนิดเป็นความชื่นใจ
เอาอะไรกันเนาะ ถูกต้อง ใช่ ใช่ค่ะใช่
แต่ไม่มีเลย
ใช
มันก็เลยกลายเป็นค่วามเสียใจแทน
ใช่ แล้วอย่างกรณีบางคนเนี่ยเราซึ่งเราทุ่มเทให้กับเขาหลายๆอย่างทุกอย่างแต่
ครับ
feedback ที่กลับมาเขาไม่พูดถึงเราเลย
สรุปกี่คนแล้วครับเนี่ย
อื
ที่เป็นแบบเนี้ยที่เป็นแบบเนี้ยที่เขาไม่พูดถึงเราเลย
ม ก็มีอยู่ก็หลายคนเหมือนกันนะคะ
เอาว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ดิ
เปอร์เซ็นต์เหรอคะ
สมมติว่าเราเข้าไป100 คนเนี่ยที่ลืมเราไม่พูดถึงเนี่ยประมาณ50ถึงไหม
ถึงค่ะ
อ๋อครับ
ใหม่ๆร้องไห้เลยพอเริ่มอยู่นานๆอ๋อเมื่อก่อนเราคิดว่าเราคงทำไม่ดีกับเขาไว้
อืม
แล้วก็
อืม
สิ่งนี้มันถึงตอบแทนกับเรามา จะคิดไปถึงอดีตการไปเลยแล้วเราจะรู้สึกว่า
อืม
เออชาติก่อนเราคงทำอะไรเขาไว้แค่นั้นแหละก็จะรู้สึกดีขึ้นอะค่ะ
อืม ครับ
ณปัจจุบันนี้นะคะ
แล้วถ้า
แต่ถามว่าจาก8 ปีตรงนั้นสิ่งที่ได้กลับมามีดีไหมมีดีค่ะ
อืม
ก็มี
คนที่กตัญญูก็มี
ใช่ค่ะยังมีค่ะ
อ๋อยังมี
คนที่รู้บุญคุณก็มี
มีค่ะ
อ๋อ
พระพุทธเจ้าตรัสว่า กตัญญูกตเวทิตา กับบุพการีผู้มีพระคุณ
ครับ
เป็นบุคคลหาได้ยาก
ครับผม
ฉะนั้นบุคคลหาได้ยากย่อมจะได้สิ่งที่หาได้ยาก ก็คือความเจริญความรุ่งเรืองในชีวิต
ค่ะ
แต่คนที่รู้ธรรมข้อนี้ก็มีไม่มาก
ครับ
ส่วนใหญ่มันไม่ได้รับการสั่งสอนมา เมื่อคนมันด้อยการศึกษาไม่รับการสั่งสอนให้รู้จักความเป็นผู้มีกตัญญู ก็ทำให้มัน ไม่เห็นคุณค่าของการกตัญญู คนที่เป็นอย่างนี้ง่ายต่อการลืมกำพืชลืมที่มาของตน ตรงนี้ปัญหาคือว่า เราก็ต้องมาถามตัวเราเราเปลี่ยนคนให้เป็นดั่งใจเราไม่ได้
ใช่
ถามตัวเราว่าแล้วเราเป็นคนที่รู้บุญคุณคนหรือเปล่า เรามีกตัญญูกตเวทิตากับผู้อื่นหรือเปล่า เรารู้บุญของเรารู้ความดีของผู้อื่นที่เคยมีพระคุณกับเราไหม มันมักจะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะ
ครับ
คนประเภทเดียวกันมันจะดึงดูดกันแล้วมันก็จะเจอคนประเภทเดียวกัน ถ้าลูกคนไหนเกเรทำให้พ่อแม่ทุกข์น้ำหูน้ำตาไหล วันหนึ่งเมื่อตัวเองมีลูกลูกตัวเองก็จะทำให้ตัวเองน้ำตาไหล อ้าวตอนนี้หลวงพี่กำลังหวดกลับไปหา คุณปุ๋ยแล้วว่าคุณปุ๋ยล่ะมีกตัญญูกตเวทิตา กับผู้มีพระคุณ หรือเปล่าหรือบกพร่อง เรากลับมา เราขาดคนซึ่งเรารู้สึกว่าคนมันไม่รู้บุญรู้คุณทำคุณคนไม่ขึ้น เรากลับมาแก้ที่เราเองก่อน ย้อนกลับไปในอดีตว่าเรามีครูบาอาจารย์บ้างไหม มีคนซึ่งเคยมีบุญคุณกับเราบ้างไหม เราลืมไหมที่จะตอบแทนบุญคุณใครในอดีต อาจารย์ประถมอาจารย์ตอนมัธยมอาจารย์ตอนเรียนมหาวิทยาลัยเคยกลับไปดอกไม้สักดอกหนึ่งเคยไปให้ไหม ทำจากเราก่อน
ค่ะ
เริ่มต้นสร้างจากเหตุฝ่ายเรา โอเคที่ผ่านมาฉันอาจจะลืมฉันอาจจะบกพร่อง มิน่าถึงทำบุญไม่ขึ้นทำคุณคนไม่ขึ้น
อืม
อ้าวเพราะเราเองก็เป็นคนที่เขาตราหน้าอะไรว่าเราก็ลืมบุญคุณเหมือนกันนะ กลับไปเติมเต็มก่อน fulfill ก่อน
ค่ะ
งั้นไปเลย อาจารย์เก่าๆมีอยู่ที่ไหนบ้างคะ พ่อแม่ปู่ย่าของเราเคยให้ความสุขกับท่านบ้างไหมกลับไปทำก่อนทำเหตุจากซีกเรา แล้วตอนเนี้ย ไม่ต้องและอย่าถ้าฉลาดพออย่าไปหวังว่ามันจะต้องมา
ไม่เคยหวัง
จำบุญคุณเรา
ใช่ค่ะใช่เจ้าค่ะ
จะจำหรือไม่จำไม่เป็นไรฉันให้แล้วฉันให้ออกฉันได้ทำความดีชีวิตเธอเติบโตขึ้นมานะนี่ฝีมือเรา เราเก็บความภาคภูมิใจไว้ในใจ เราได้ให้ชีวิตกับคนคนหนึ่งเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา เขาจะทักเราไม่ทักเราไม่เห็นเป็นปัญหา ดังนั้น ถ้าเราไปตั้งค่าว่าเราจะต้องกลับมาดีเราเลคคอมเมนต์ชื่อเรา มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เราจะบังคับใคร
ใช่เจ้าค่ะ
ให้เป็นดั่งใจเรา